นี่มันมหากรรมอะไรกันนี่ ไอเสียงเน็ตหลุดอ่ะ
มาแล้วครับ อะไรครับ
เน็ตหลุดอ่ะ
นี่เดี๋ยวมาอยู่เมืองนี้
อ๋อ
มันเป็นอะไร
ไปละฮะ
ฉีดยา
ฉีดยาเข็ม
1 เข็ม
1 เข็ม
แก้ปวดกับ
แก้ปวดกับลดกรด
แล้วก็กินยาได้5 เม็ดลดกรด
กินยาได้5 เม็ดลดกรด
แล้วก็อีก10 เม็ดอะไรไม่รู้
10 เม็ดอะไรไม่รู้
ต้องหนีความถึงครับ 1,900ทานข้าวกันยังน้องเสก
ใครเน็ตพันสิง1,900ไอ้คนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย1,900เนี่ย
อะไรครับ
ไม่ฝั่งนู้น
โอ้คนดูเยอะจัง เสกวัวตรวจยังลูกยังครับ น้องถ่ายบ้างยัง
อะไรนะ
เขาว่าช่องคุณสิงห์ไม่เห็น สงสารบัวจัง
เน็ต1,900ยังหมุน
เริ่มมาแล้ว
ผมไม่ได้ใช้เน็ต1,900นะฮะ
เริ่มกิน
ผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านครับ
เริ่มกินหญ้าแล้ว ตรงเมลอน
เอ้า
ที่การต้องเป็นรูบัวบาน เร่งไว้ ลิงไว้
กินหญ้าแล้วครับผม
ดูสองช่องเลยที่บัวตดหนักมาก
โอ้โหนี่ผมไม่ต้องพากเลยครับ นี่น้องชายผมพากเองนะครับ
กินหญ้าแล้ว
เพราะอะไรครับ มันตายแล้ว
โดนแล
ไป้ซื้อตัวขยายไว
ว
ขยายกำลัง Wi-Fi มาติด
โดนแล้ว
ที่บ้านบอกที่บ้านบอกควาญสิงห์เนี่ยครับ กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้ว กินหญ้าแล้วครับ
เหลือแต่ชูแป้งทอดวะ น้ำมันก็มี
น้ำมันก็มีเริ่มกินแล้วครับ สงสัยชอบหญ้าอ่อนครับ ฉีดยาแล้วเดี๋ยวหายนะลูก ชัดมากแต่หมุนบ่อย
อาการเริ่มดีขึ้นครับ
<laughs> ชัดมากแต่หมุนบ่อย
ชัดมากแต่หมุนบ่อย
ใช่
ชัดน้อยๆไม่ค่อยหมุน อย่า
<laughs>
อะไรนะใช้เน็ต1,900เถอะพ่อเอาเหรอมันไม่ค่อยชัดเหรอฮะ ฮะเน็ตไม่ดีบ่เราต้องถอยก่อนครับ เอาตามคนมาเดี๋ยว
ไม่ธรรมดาครับ
โอเคชัดไหม
ของซะแล้วบัวบาน
ยาเด้อตก
หมุนบ่อยเหรอหมุนบ่อยเลยฮะ
มันปักแห้ง
ใช่ใช่หายเร็วๆชัดไหมครับ ชัดหรือยัง
สิงดอกไม้สงกรานต์เด้
ฮะ
ดอกไม้สงกรานต์เด้
สิมาเล่นเท่านี้วะคิดฮอดโรงเก่าแล้วอะ
ไปอยู่บ่มีม่วนกลัว
เออ ไม่ชัดเหรอ
อันนี้มันเฮ็ดยังนี่มั้ย
อ๋อชัดแล้ว โอเคครับ ผมกลับมาอยู่ในบ้านนะครับ
เหยียบเลยเหยียบเลย
ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะครูสิงห์
ดีแล้วครับ
โอเคครับผม
กินยาแล้วครับ
เพราะว่าเรากลับมาอยู่ใกล้สัญญาณที่บ้านนะฮะ สงสัยบ้านผมนี่ต้องติดเราเตอร์อ้อมบ้านแล้วมั้งนี่
กินไม่ได้ค่ะมันเป็นไม้
โอ้
ดับค่ะ
เริ่มกินหญ้าตัวนี้
ตามกลับมากินอะไรกินแต่เรื่องกินพูดแต่เรื่องกินนะคะ มันมีแต่
ขอบพระคุณนะฮะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมน้องบัวบาน
ใส่แฮมเวนมั้ง
อันนี้อะไรนี่ พ่อลูกเล่นกันครับอยู่หลังบ้าน <laughs> เออ เอามาแล้ว มากวนต้นไม้เขาแล้ว ถอยบัวบานถอย ถอยลูกถอย อันนี้ก็คือไม่มีอารมณ์วิ่งไปไหนนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า
สิงกับบ้องเพชรตรงกลาง
บ่เข้ามาดอกแต่บ่แน่เด้คันคิดฮอดโรงเก่าเนาะ เออ อันนี้คือบ้านเก่าของน้องบัวบานนะครับ
อยู่บ้าน
บ้านเก่าของน้องบัวบาน หมอบอกเริ่มกินหญ้าให้กินยาครับผม
ยังครับ
ใช้เน็ตส่วนตัวเลยค่ะ เมื่อคืนชัดมาก ท่านผู้ชมครับเน็ตส่วนตัวของผมเนี่ย เมื่อเช้ากลายเป็นเม็ดฮะ เป็นเม็ดเหมือนอะไรไม่รู้ฮะ เมื่อเช้านี่ เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดนี้จบนะครับ ผมจะลองใช้เน็ตนะฮะเน็ตใหม่นะฮะเน็ต1,900
หมดแล้วครับ
ทำไมพูดติดอ่างด้วย ดีขึ้นดีใจจัง ช่องเสกอิริหมุน โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์พี่นางครับ
โทรศัพท์พี่นาง ไม่เอาโทรศัพท์พี่เสือมาไลฟ์
ชาร์จแบตเดี๋ยวครับ
น้องเป็นอะไรเพิ่งมา น้อง
ท้องอืด
น้องเป็นช้างครับผม <laughs> น้องท้องอืดครับผม
เออ
น้องท้องอืด เออ
เสก
ตดใส่หน้าได้500
ได้ นั่นคือ
เขามี Wi-Fi แบบพกพาค่ะ
ไม่รู้ครับว่าจะหายไม่หาย
ฮะ บ่ฮู้แล้ว <laughs> ของเฮาเนี่ยต้องใช้รถตู้แบบจานดาวเทียมคือสำนักข่าวน่ะ
ไม่ ลูกวัวไป
แม่นสร้างอยู่ไสเป็นหยังขี่ไปเลย <laughs> ไปนำกันให้มันเบิดเลย
ตุ่มแล้ว
อ้าวไปแล้วครับไปแล้วครับ
วิ่งไปมาอย่างนี้หลัง
เห็นพี่บัว FC บอกฮามากเลยพ่อสิงห์ ขออภัยนะครับ พอดีเราก็อยากสร้างบรรยากาศนะฮะ คือน้องเขาท้องอืดครับ
เอกต้องให้คุณภาพ
เมื่อคืนนี้ผมจับช้างนะ ช้างเสร็จมาถ่ายยังนอนเล่นอยู่เลย
ตี 2
เออ นี่เลยครับ ไปด้วยกันนี่
แน่ใจแล้วผมจับช้าง
โอ้ผมไปถ่ายก็จับช้าง
ผมเชื่อว่า
เอออะไรอยู่ เมื่อคืนไปถ่ายเขาจับช้างครับ ตี 2ตี 1เกือบตี 2มาถ่ายน้องบัวบานก็ยังอยู่โอเคปกติครับ เออ น้องบัวตด
ตดบ่ตดแต่บ่เกี่ยว
โอ้ย FC ให้ตดละ500
บัวต้องตดด้วยลูก
บ่คึกบ่คะนองเลยเนาะปกติปล่อยจั่งซี้แล่นเล่นซะเดะนี่
โอ้นี่มันกินยานี่ก็ถือว่าดีแล้ว
เออ
เมื่อกี้พ่อกินยังไม่หรอ แม่นที่กี้บ่กินนอนอยู่นี่นี่ลุกขึ้นมากินเนี่ย นอนจะตกใจ
นอนอยู่ในคอกก็นอนเนาะ นอนจนว่า
แป๊บนึงสิมันลำ
แม่ตลกเลยค่ะ FC จะไม่ได้เครียด ควานเล็ก
ยังหมด
น่ารักนะคะ ดูให้ยังไม่กลับ
หายหมดยังครับ
หน้าที่แกยังไม่หมด
เออ โอ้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 
แกต้องเก็บที่ช้างก่อน
<laughs> หน้าที่แก ทุกครั้งนะครับถ้ามาบ้านหลังคาเขียว
ไปเก็บ
ต้องมีคลิปเก็บขี้ช้างนะ
ไปเก็บนอนนอกไปเก็บแต่นอน ก็มีคนอยู่
เมื่อคืนนี่นะฮะ เขามาหลังนะครับ เออเข้ามาหลังเพื่อนนะครับ พี่เล็ก กลับก็กลับหลังเพื่อนเหมือนกัน ผมว่าแต่เอ๊ะเล็กหายไปใส่เนาะตามหาบ่พอปะได้แทงยางมานับสั่งอยู่ ยางคาลังสั่ง คนน้ำหนัก คุมเชื่อ เมื่อคืนน่ะตี 1กว่าพี่น้อง โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายบัวบาน ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ 1ไลค์ 1แชร์ 1คอมเมนต์คือ 1กำลังใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้ เน็ต 1,900นะครับ ลองดูนะ ลองดูว่าชัดเจ๋วเปล่า โอเคครับผม ไปดูได้นะฮะ อีก 5 นาทีเจอกันที่เน็ต 1,900นะครับ สวัสดีครับ